สวัสดีครับทุกคนที่ติดตาม YouTube ช่องของอ้ายโจ Channel นะครับ แล้วก็วันธรรมดาของผมครับผม สำหรับคลิปนี้อ้ายโจก็ขออนุญาตอัดคลิปผ่านช่องทางช่องวันธรรมดาของผมครับ เนื่องจากสาเหตุคือช่องหลักอ้ายโจที่เป็นช่อง joe channel นี้ ถูก YouTube แบนถาวรไปแล้วครับ สาเหตุก็เกิดมาจาก มี คนเขาทักมาครับผมทักมาในไลน์ มาติดต่อเรื่องงานครับผมอันนี้คือเป็นสาเหตุหลักที่เฮ็ดให้ช่อง YouTube ถูกแฮ็กไปครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ เป็นคนที่ติดตามผมก็ดี หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็ดีครับผมก็อยากมา นำเสนอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้รู้ว่า การเข้ามาแฮ็กเอาช่องนี้เดี๋ยวนี้ เขาเฮ็ด ล็อกพิน2ชั้นก็สามารถแฮ็กไปได้ครับ ซึ่ง สาเหตุมันเกิดมาจากจุดๆนี้ครับผม หนึ่งเลยคือเขาทักมาในไลน์ครับ มาในนามของบริษัท หนึ่งเพื่อที่จะติดต่องาน ให้เขามารีวิว คลิปวิดีโอให้เขาประมาณ 15 วิถึง 1 นาที เขาส่งรายละเอียดมาดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไลน์ที่เขาทักมา หาผมเลยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นี่ก็คือไลน์ที่เขาส่งมาผมชื่อแอนนาคิง พี่มาร์คนี่แหละครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับผมเขาทักมาตอนประมาณ 5:39 น.นะครับ ก็คือสวัสดีค่ะฉันชื่อแอนนาผู้จัดการฝ่ายตลาด ที่ไม่มีอิทธิพลพิกมาร์คเกี่ยวกับ พิกมาร์ค เป็นที่ชื่นชอบของแฟชั่นและผู้แสวงหาความคุ้มค่า ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเขาก็ พิมพ์รายละเอียดมากค่อนข้างยาวครับผม แล้วเขาก็ตอนท้ายเขาถามว่าแบรนด์ของเราต้องการรับโฆษณาจากคุณในจำนวน35รางวัลคุณมี เรทราคาเท่าไหร่ทีนี้ผมก็ส่งเรทราคาไปปุ๊บ มันก็ตกลงกันลงตัวเสร็จ ก็คือผ่านเขาก็ส่งมา ข้อความมาอีก ตอนประมาณบ่าย 3 โมงที่ได้คุยกันรายละเอียด บ่าย 3:14 น.เขาก็ดีใจที่ยินดีเรายอมรับข้อเสนอ เกี่ยวกับสำหรับวิดีโอหนึ่งรายการมีส่วนผสมของเราร่วม 15-60 วินาทีในวิดีโอถัดไปของคุณ แล้วเขาก็จะส่งลิงก์มาครับผมลิงก์ดาวน์โหลด นะก่อนที่เราต้องลงทะเบียนคุณหุ้นส่วนคุณต้องดาวน์โหลดแอปและลงทะเบียนนี่แหละครับคือประเด็นที่ สาเหตุที่ช่องผมบินนะ มันจะมีลิงก์มาให้2ลิงก์ครับผม พร้อมรหัสผ่าน ปุ๊บเสร็จแล้ว เขาก็จะแนะนำเลยเตือนย้ำให้เราฉันเตือนคุณล่วงหน้าว่าเนื้อหาส่งเสริมการขายสามารถดูและเปิดได้จากคอมพิวเตอร์เท่านั้นอันนี้เขาจะย้ำมากก็คือถ้าคนแบบเอะใจนิดนึงอ่ะอย่างผมเนี่ยถ้าผมเอะใจเนี่ยผมก็จะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้เอะใจ ผมก็เลยให้อีเมลเข้าไป พอส่งอีเมลไปปุ๊บ เขาก็เหมือนถามแบบแกล้งถามว่าอะไรประมาณแบบสงสัยว่าผมส่งอะไรมา ผมก็เลยบอกส่งลิงก์มาทางนี้ครับอีเมล เขาบอกโอเคแล้วทีนี้เขาก็ส่งลิงก์ไปทางอีเมลที่ผมให้ไว้ ปุ๊บ การเปิดอีเมลเราต้องเปิดในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้ ที่นี่โจก็ต้องไปเปิดอีเมลในคอมพิวเตอร์ เสร็จปุ๊บ คุณต้องการเวลานานแค่ไหนคือเขาถามเวลาระหว่างผมตัดสินใจที่เหตุ ที่เขาส่งไปให้อ่ะผมเลยบอกผมขอดูรายละเอียดก่อนครับ เปิดไฟล์ไม่ได้ตอนแรกผมลองเปิดไฟล์ ในไลน์เบื้องก่อนมันเปิดบ่ได้อีหลี เพราะว่าต้องเปิดในคอมพิวเตอร์เท่านั้นผมก็แคปหน้าจอส่งให้เขาดู เขาถามว่าทำไมเปิดไม่ได้สามารถส่งภาพหน้าจอมาได้ไหมบางทีคุณอาจทำอะไรผิดพลาดอันนี้คือเขาตามเรื่อง แต่ผมไม่ได้เอะใจหรอกถ้าเอะใจกว่านี้ก็คงไม่เกิดเรื่องหรอกแต่รู้สึกเสียใจอยู่ ทีนี้ เขาก็นำย้ำออกมาวัสดุ ส่งเสริมการขายสามารถเปิดจากคอมพิวเตอร์เท่านั้นทีนี้เขาย้ำอีกรอบนึงผมต้องไปเปิดในคอมพิวเตอร์เลยทีนี้ พอลองเปิดในคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บมันจะเป็นไฟล์ออกมาลักษณะเป็นแบบว่าเป็นตัวไฟล์อะไฟล์ที่สามารถคลิกเพื่อดาวน์โหลดอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมแต่นี่แหละคือผมไม่ได้เอะใจผมก็คลิก ดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาในคอมพิวเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอบแรกก็คือผมลองดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บแต่ว่ามันต้องใส่ password ซึ่ง password เขาให้เข้ามาแล้วผมไม่ได้อ่านผมไม่ได้สนใจ ก็ ดาวน์โหลดไม่ได้ ก็ได้คุยกัน พักหนึ่ง เสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าต้องใส่รหัส password เข้าไปคือ password ADS ผมเลยลองกลับเข้าไปเปิดดูในไลน์มันมี password ADS จริงๆแค่นั้นแหละครับ พอผม ติดตั้งโปรแกรมเสร็จใส่รหัส password เข้าไปมันก็สามารถ run ได้ปกติเลย ซึ่ง พอมันดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ไฟล์บ่ได้เปิดขึ้นมาในคอมพิวเตอร์เขาเนี่ย มันเป็นไฟล์ที่หายวุบไปเลย แล้วทีเนี้ย เขาเลยบอกว่าอาจเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างเดี๋ยวฉันจะ ไปปรึกษาทีมงาน ของเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ ปรึกษาทีมงานหมายถึงว่าผมดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือช่องของผมเนี่ยถูก พวกมัน login เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น มื้อนั้นประมาณบ่าย 3 โมงขออภัยแล้วผมอาจจะพูดทั้งไทยทั้งลาวเลย <laughs> เป็นสไตล์ครับ หลังจากนั้นบ่าย 3 โมง 4 โมงที่เราก็คุยธุระกันเสร็จหมดปุ๊บ ถ้าเขาติดต่อกลับมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งวิดีโอให้ผู้เชี่ยวชาญของเขาตรวจ ประมาณนี้แหละคือเขาอ้างแบบนี้จริงๆแล้วคือนั่นแหละช่องผมนะโดนเขาล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าช่องมันท่านได้บินท่านได้โดนแฮกไปมันข้ามมาอีกวันหนึ่งประมาณบ่ายโมงกว่าเกือบบ่าย 2 ช่อง มีอีเมลจาก มีอีเมลของผมส่งเข้ามาในมือถือ คุณออกจากระบบ อีเมล Google เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้าผมก็ตกใจว่าผมไม่ได้ไปกดอะไรมันเป็นอย่างมันคือออกได้ ทีนี้ก็เลยลองเข้าไปดูในบัญชี Google เข้าไม่ได้ ทีนี้ก็ลองเข้าไปในบัญชี YouTube ก็เข้าไม่ได้ เอางานงอกแล้วทีนี้รู้แล้ว สงสัยกูโดนแล้วว่ะ ผมก็เลยรีบกลับมาที่ กลับมาบ้านตอนนั้นกำลังถ่ายคลิปอยู่ คลิปเฮ็ดบ่เสร็จเลย กลับมาบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปดูคอมพิวเตอร์ ก็เข้าในระบบของ YouTube แล้วก็อีเมลบ่ได้ ทีนี้ก็ ต้อง ไปทำเรื่องกู้ เพราะว่ามันคือเข้าไม่ได้ก็จริงแต่มันเป็นแพลตฟอร์มของเราไง เราสามารถเข้าไปได้ แต่ว่าเราต้องไปกู้คืนให้มันส่งรหัสมาที่มือถือของเราเพราะเราทำล็อก2ชั้นไว้ สามารถกู้คืนได้ นี่ผมพยายามกู้ตอนแรกก็คือกู้อีเมลก่อน ตอนแรกกู้อีเมลคือกู้อีเมลกลับมาได้ โจ Channel อีเมลของโจ Channel เนี่ยกู้กลับมาได้ แต่ว่าช่อง YouTube ที่เขาแฮกไปน่ะ ในระยะเวลาที่เขาแฮกไปแล้วก็ รีบเอาไปไลฟ์สดอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไปทำผิดกฎของ YouTube อะ แล้ว YouTube มันตรวจเจอมันก็ทำการแบนช่องผมถาวร ก็คือช่องนั้นถูก YouTube แบนถาวรไปเลย นี่ผมพยายามกู้กลับมาก็ส่ง ซึ่งเรื่องอุทธรณ์ไปส่งไปแล้ว ที่เขาก็ตอบกลับมาว่า เรื่องอุทธรณ์ของคุณยังทางเราได้ตัดสินใจแล้วยังไม่ให้ผ่าน ในการอุทธรณ์ก็ยังจะบล็อกช่องนี้ไว้อยู่ ซึ่งผมก็ต้องรออีก มันบอกว่ารออีกประมาณ2อาทิตย์ ถึงจะสามารถอุทธรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็น ประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับช่อง joe channel นะครับ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์บ่ มากกันน้อย รวมไปถึงยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็ตามที่ตอนนี้คือ จากที่ช่องผมบินหายไปเนี่ยมียูทูบเบอร์หลายๆท่านทักมาครับผม แล้วก็ คนที่ติดตามช่องผมทักมาบอกพี่โจช่องพี่โจโดนแฮ็กไปแล้วนะ นู่นนั่นนี่ก็มีคน เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านก็ทักมาบอก พี่โจช่อง YouTube เหมือนโดนแฮ็กไปนะ รีบกู้กลับคืนมาเด้อเดี๋ยวมันกู้กลับมาไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็หลายๆคนก็มาอีกมาแนะนำวิธีการกู้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลย ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยแนะนำต่างๆนานาเลย ซึ่งผมก็สิพยายามทำเต็มที่ครับเพื่อที่กู้ช่องนี้ขึ้นมาได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ขออนุญาต ลงคลิปในช่องรองก่อน เพราะว่าช่องรองนี่ผมกู้กลับมาทันครับผม มันเป็นคนละอีเมล แต่ว่ามันโดนแบนไปนำกันเลย ซึ่งผมกู้กลับมาได้แล้วก็ เป็นช่องวันธรรมดาของผมช่องนี้แหละที่ยังเหลืออยู่ ก็ฝากทุกๆคนครับผมก็ให้ระวังนิดนึงครับสำหรับยูทูบเบอร์ รู้สึกว่าโตโต้เวียงจันทน์เนี่ยก็โดนคือกันครับ เป็นเคสเดียวกันเลย ซึ่งเป็นรหัส password และรหัส ดาวน์โหลดลิงก์อันเดียวกันเลย แต่ว่า โตโต้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น คือตกลงกันได้แล้วแต่ว่าโตโต้เฮ็ดบ่เป็นก็เลยบ่สามารถเฮ็ดได้ก็เลยรอดโตไปส่วนผมอะ เขาติดต่อมาผมก็พยายามเฮ็ดให้ตามที่เขาแนะนำมาก็คือเฮ็ดได้ก็เลยช่องก็เลยต้องบินไปครับผมโอ้โฮเสียใจมากๆครับส่วนสิเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมาได้ ใช้เวลาตั้ง4 ปีเนาะ ก็ เสียใจครับผมถ้าบ่สามารถกู้คืนมาได้ก็คือ คงต้องยอมรับมันไปครับเพราะเจ้าของก็สะเพร่าเองครับต้องยอมรับผิด ในตัวของเจ้าของเองครับผม ทุกคนก็ คือกันครับ ฝากไว้สุดท้ายก่อนปิดคลิปก็นี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับผมกับช่อง joe channel ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้จักหน่อยนะถ้าชื่นชอบโจอีหลีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปใน Facebook หรือว่าช่องทางที่ สามารถแชร์ต่อได้ครับ คลิปผมก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีขึ้นแล้วก็เฮ็ด ลงเรื่อยๆครับผม นะขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ ดูแล เจ้าของดีๆ สำหรับยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่ ตกเป็นเป้าอยู่อย่าไป รับ รีวิวแบบแปลกๆผม มาเพราะถ้ามันเป็นการรีวิวแปลกๆมานี่มีคนติดต่อแปลกๆมานี่ก็ให้คิดดีๆให้ถี่ถ้วนก่อนครับผม โอเคฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับช่องของผมครับผมที่ บินหายไปครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบครับ ส่วนการดำเนิน ต่อไปนี่ก็คือผมก็สิอาจสิต้อง ขายรถนะครับทั้ง2คันนี้เพื่อที่จะประคอง ลดภาระ ค่าใช้จ่ายครับผมเพิ่ง ช่องมันก็ติดลบ ค่อนข้างหลายครับผมหลายๆเดือน คือยอดตกหลายแล้วก็ รายจ่าย เกินรายรับครับผม ก็สิลดภาระเจ้าของลงไป นิดหนึ่งครับผมก็คิดว่าอาจจะต้องขาย ออกไปครับ แล้วก็ ฝากไปทุกๆคนนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ครับกับ ให้ระวังสำหรับยูทูบเบอร์ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมที่รับชมปกติก็คือสิบ่มีหยังหรอก เพราะบ่ได้เฮ็ดช่อง ส่วนยูทูบเบอร์นี่ ที่มีคนติดตามหลายๆจักหน่อยแล้วก็ อาจจะเป็นช่องบ้านๆจักหน่อยคือเขาอาจสิตั๋วได้ง่ายๆนี่ <laughs> พวกนี้ก็มีจิตวิทยาหรือเปล่าบุ นั่นแหละครับก็ แย่ครับผม แย่ทั้งสุขภาพจิตใจทั้ง การดำเนินชีวิต ตีกลับหมดเลยตอนนี้จากแบบเฮ็ดช่องแบบมีความสุข มีความ เพลิดเพลินทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดช่องไปแบบความสุขก็แทบสิบ่ค่อยมีแล้วก็เครียดหลายครับแถมมาเจอปัญหาแบบนี้อีก มันก็เลยจะแบบน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจรู้สึกท้อแท้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยครับผมก็คนหนึ่งครับที่ต้องดิ้นรนต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ